สลับมาดูกันที่บรรยากาศในตลาดทองคำรวมถึงการกำหนดกลยุทธ์สำหรับการเก็งกำไรในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Futures สวัสดีครับคุณวรุตครับ
ครับ สวัสดีครับคุณบุรพาสวัสดีครับคุณสุภชัยครับ
ครับสวัสดีครับแหมดูแล้วเมื่อคืนตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐอเมริกาออกมาแล้วทองคำตอบรับยังไงดีฮะตัวนี้ครับ
ครับ ทองคำตอบรับสองทางเลยครับ
อือหือ
ถ้า CPI เทียบ year on year นะครับปรากฏว่าลดลงมาสู่ระดับ 2.5% ซึ่งต่ำกว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทองคำตอบรับในเชิงบวกนะครับ
อืม ครับ
เราจะเห็นว่าทองคำเนี่ยปรับตัวหรือมีการพุ่งขึ้นไปใกล้กับระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์หรือ all time high แต่เมื่อคืนเนี่ยขึ้นไปได้
อือหือ
2,528 ใกล้กับ
ครับ
all time high ที่ 2,532 นะครับ
อือหือ
ต่างกันไม่กี่เหรียญครับ
อือหือ
หลังจากนั้นมีการเปิดเผยในส่วนของตัวเลข CPI นะครับ ซึ่งเทียบเป็น month on month ก็คือเดือนต่อเดือนนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าตัวเลขในระยะสั้นเนี่ยกลับสูงกว่าที่มีการคาดการไว้ คาดการว่าจะบวก 0.2% แต่ตัวเลขจริงเนี่ยดันประกาศออกมา
อือหือ
0.3% นะครับ
ครับ
ตัวเลขในระยะสั้นที่มีการเร่งตัวขึ้นครับทำให้นักลงทุนกังวลครับว่าหากเงินเฟ้อในระยะสั้นยังมีภาพของการปรับตัวเพิ่มขึ้น หรือสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้
อือหือ ครับ
ในการประชุมประจำเดือนกันยายนก็คืออาทิตย์หน้าแล้วนะครับเฟดจะไม่สามารถลดดอกเบี้ยได้เยอะครับ
อืม
เปอร์เซ็นต์การคาดการณ์เกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยในระดับ 50 basis point เนี่ย
ครับ
ก็เลยลดลงนะครับจาก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์มาเหลือ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับและตลาดเนี่ยก็เทน้ำหนัก
อืม
ไปที่การปรับลดดอกเบี้ยในระดับ 25 basis point ในระดับกว่า 75% ครับ
อืม
ภาพดังกล่าวก็เลยทำให้ทองคำสุดท้ายอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาปิดตลาดในแดนลบนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่า วันนี้ครับจะมีการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า
อือหือ ครับ
ECB ครับ
ครับ
นักลงทุนเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางยุโรปจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงในการประชุมครั้งนี้นะครับ แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายในฝั่งยุโรปจะมีแนวโน้มปรับลดลงอย่างต่อเนื่องภายในปีนี้ ภาพดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อบอนด์ยิวหรืออัตราผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรให้ค่อยๆลดระดับลงมา
อืม
เพราะว่าดอกเบี้ยในฝั่งยุโรปลดลง
ครับ อือหือ
ดอกเบี้ยในตลาดพันธบัตรในประเทศอื่นๆก็จะลดลงตามนะครับ
ครับ
เรามองว่าเป็นบวกกับทองคำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าการที่ ธนาคารกลางยุโรปมีการ
ครับ
ประกาศปรับเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยในรูปแบบของการปรับลดดอกเบี้ยลง
อือฮึ ครับ
ก็อาจจะกลับไปกดดันสกุลเงินยูโรของยุโรปให้ร่วงลงตามไปด้วยนะครับ
อืม ครับ
แนวโน้มของสกุลเงินยูโรที่อาจจะร่วงลงต่อจากนี้
อือฮึ
อาจจะกลับไปดันให้ดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้น
ครับ
ก็ต้องดูดีๆครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทองคำจะมีการตอบรับเป็นบวกหรือเป็นลบมากกว่ากันครับ
ครับ อือฮึ อืมเอาถ้าดูแบบนี้ก็เหมือนว่าทองคำเนี่ยทางสองแพร่งไหมฮะคุณวรุตครับว่าดูแพร่งหนึ่งก็คือในแง่ของถ้าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าอันนี้ก็ไม่เป็นผลดีขณะกันอีกแพร่งหนึ่งก็คือเรื่องของเฟดที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในสัปดาห์หน้าเอ๊ะตรงนี้ถ้าดูจากประเด็นตรงนี้ฮะกลยุทธ์ในแง่ของการลงทุนทองคำช่วงนี้เนี่ยกำหนดกะเกณฑ์ยังไงเนี่ยฮะก่อนที่เฟดจะประชุมออกมานะครับ
ครับเราจะเห็นว่าปัจจัยณปัจจุบันเนี่ยส่งผลกับทองคำทั้งบวกและลบนะครับทองก็จะแกว่งขึ้นแกว่งลงอยู่ในกรอบครับ
ครับ อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้เราเน้นเป็นการซื้อขายทำกำไรระยะสั้นแบบสวิงเทรดนะครับ
ครับ
พอราคาปรับตัวขึ้นหรือขึ้นไปชนกรอบด้านบนแบ่งขายก่อน
อืม
ราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาแนะนำค่อยเข้าซื้อนะครับ
ครับ
แนวต้านเนี่ยให้ 2528 2532 นะครับ
ครับ
ระดับต้านตรงนี้เนี่ยทดสอบมาสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วเมื่อวานก็ทดสอบอีกรอบหนึ่ง2528
อืม
ไม่ผ่านนะครับเราแนะนำแบ่งขายออกมาก่อนลดความเสี่ยง
ครับ อืม
เข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา 2,500 2,493 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
ถ้าไม่หลุดยังสามารถซื้อเล่นสั้น แต่ถ้าหลุดเนี่ยถอยไปที่รับสำคัญ
อือฮึ
2,470 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
อืม
สำหรับนักลงทุนที่เป็นทองไทยนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าภาพของบาทที่ยังมีภาพของการแข็งค่าต่อเนื่อง
อือฮึ
สอดคล้องกับทิศทางตลาดหุ้นของไทยท
คีรับ
่เริ่มฟื้นตัวหรือมีการปรับตัวขึ้นนะครับ
ครับ
ภาพดังกล่าวกดดันราคาทองคำในประเทศให้มีภาพของการเคลื่อนไหวที่เป็นลบมากกว่าทองต่างประเทศครับ
อือฮึ ครับ
ทั้งนี้เนี่ยเรามองว่าทองไทยมีการแกว่งตัวในภาพของไซด์เวย์ดาวนะครับ
อือฮึ
ถ้าราคาขยับหรือปรับตัวขึ้น 44,450 45,000 บาทต่อบาททองคำไม่ผ่านแบ่งขายก่อน
ครับ
เข้าซื้อเนี่ยดูรับแรกครับ 39,900 แต่ถ้ายืนไม่อยู่จริงๆ
ครับ
ถอยไปที่ 39,500 บาทต่อบาททองคำโดยต้องซื้อเล่นสั้นมากกว่าการซื้อ
อืม
Gold Spot ครับ เพราะว่าบาทเนี่ยยังคงเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของทองในประเทศครับ
ครับ อืมนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณวรุตครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ